เกาะติดทุกขอบสนาม เคลียร์ทุกข่าวกีฬาที่คุณอยากรู้ สด ใหม่ ทันใจ ในรายการ สนทนากับจ่าแฉ่ง
คือกลุ่ม E ส่วนกลุ่ม F อย่างที่กราบเรียนแล้วว่ายังไงยังไงต้องลงรายละเอียดกันนิดหนึ่งระหว่างแมนยูกับอตาลันตานะครับซึ่งเป็นคู่ที่โอ้โหสุดมันจริงๆแล้วก็เกือบไปอีกแล้วนะครับสำหรับโซชานะครับคือเริ่มเล่นกันขึ้นมานะครับในนาทีที่2ก็ปรากฏว่าโจซิฟอิลิซิกของอตาลันตานั้นก็ยิงประตูขึ้นนำทำให้เจ้าบ้านอตาลันตาขึ้นนำ 1-0 ครับ แต่อะไรก็ตามทางด้านของแมนยูก็เตรียมพับสนามจะเอาคืนให้จงได้นะครับแต่ว่ากว่าจะได้ก็ได้เหมือนกันในที่สุดแล้วนาทีที่ 45+1 ครับทดเจ็บไปแล้ว1นาทีนะฮะก็กลายเป็นเขาคนนี้อีกแล้วคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะสามารถทำประตูได้อย่างสวยงามจากการผ่านของบูโน่เฟอร์นันด์หรือบูโน่เฟอร์นันเดสครับผ่านเข้าไปคริสเตียโนก็ซัดเข้าไปได้ก็เป็น 1-1 ก็จบครึ่งแรกแบบ 1-1 นะครับเสร็จแล้วพอครึ่งที่2เล่นไปถึงนาทีที่56ดูวานซาปาต้าของอตาลันตาก็ขึ้นนำอีกแล้วยิงขึ้นนำอีกเป็น 2-1 ครับทำให้อตาลันตานั้นนำนาทีที่56ก็เดือดร้อนแมนยูอีกแล้วก็ต้องบุกตะลุยกันอย่างแหลกลานเพื่อที่จะเอาคืนให้ได้ครับเฉียดไปฉิวมานะฮะท่านฟังครับจนกระทั่งในนาที 90+1 ก็ปรากฏว่าอีกแล้วเขาคนนั้นอีกแล้วเขาที่ชื่อคริสเตียโนโรนัลโดนะครับโอ้โหรับลูกจากเมสันกรีนวูดนะครับคราวนี้ลงมาสามัคคีกันเล่นได้ดีเมสันกรีนวูดก็ผ่านลูกมาแล้วโดก็วอลเล่อย่างสวยงามมากครับเข้าเป็น 2-2 ในนาทีที่ 90+1 นะฮะโอ้โหจะเรียกว่าเสมอได้นะครับแต่จริงๆแล้วก็เกือบจะเอาชนะนะประมาณ 90+3 เนี่ยเกือบได้อีกลูกหนึ่งอะแต่ว่าพลาดไปนะครับสำหรับทางด้านของแมนยูก็จบลงด้วยการเสมอกันไป 2-2 ก็ถือว่ารอดตายกันไปเลยทีเดียวนะครับ ก็บอกแล้วว่าแหมทางด้านของโซชาก็เอาอย่างนี้อีกแล้วครับทางด้านของ BBC เนี่ยนะจากแชงมาอ่านคอมเมนต์ตอนหลังเนี่ยทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยนะบรรดา ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายนะครับอดีตนักเตะเก่าๆที่เขาเชิญมาเนี่ยเขาบอกว่าพูดกันหมดเลยบอกว่าโดเนี่ยคริสเตียโนโรนัลโดเซฟโซชาอีกแล้วนะครับบอกเซฟโซชาอีกแล้วถ้าไม่ได้โดเซฟเมื่อคืนโดยิง2ประตูนะก็ถือว่าโรนัลโดเนี่ยเซฟโซชาอีกแล้วเพราะว่าเพิ่งจะชนะทางด้านของไก่เดือยทองมาแม้วันนี้เกือบไปแล้วถ้าแพ้อีกก็นะฮะถึงแม้ว่ามันจะ แพ้มันในระดับนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับแพ้ลิเวอร์พูล 5-0 แต่มันก็ไม่ควรแพ้นะฮะอย่างน้อยมันน่าจะมีอะไรไม่ควรแพ้แต่แพ้กลับไปมันก็ทำให้ตกที่นั่งลำบากอีกทาง BBC เขาก็เลยบอกว่าโดมาเซฟโซชาอีกแล้วแล้วคราวนี้เซฟ2ลูกเลยยิงถึง2ประตูทำให้โซชานั้น เอาตัวรอดไปแล้วก็ยิ้มแก้มปริเลยเท่าที่ทาง BBC พยายามรายงานนะครับบอกว่าพอเลิกแล้วยิ้มแก้มปริเลยแล้วก็อีกคนนึงก็แซวบอกว่าโซชาเนี่ยจะต้องพึ่งพาคริสเตียโนโรนัลโดไปอีกกี่ครั้งกันหนอหมายความว่าชะตาชีวิตของโซชาจะต้องพึ่งพาคริสเตียโนโรนัลโดไปอีกสักกี่ครั้งกันอย่างข่าวนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องมาพึ่งพากันอีกนะก็ปรากฏว่าในภาพรวมเนี่ยนะ จริงๆแล้วแมนยูก็เหนือกว่าจริงๆแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับยิงประตูไม่ได้ยิงขว้างไปเยอะเลยถ้าดูจากสถิตินะครับการครองลูก 53 อตาลันตาก็ 47 นะครับแต่โอกาสที่จะได้นั้นมีเยอะทีเดียวแต่เขาบอกจุดเปลี่ยนตัวเนี่ยจุดเปลี่ยนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่ลาเฟลวารานนะครับเจ็บก็เลยตัดสินใจส่งเมสันกรีนวูดลงก็ทำให้หน้านั้นเพิ่มกองหน้าเข้าไปเลยนะอัดเข้าไปอีกคนก็เป็นผลดีทำให้การโจมตีมากขึ้นและตอนนั้นก็ตามหลังอยู่แล้ว 1-2 นะครับก็เมสันกรีนวูดพอลงมาทีหลังเนี่ยปกติเราจะมองกันว่าแกจะเล่นแบบเอาดีเอาเด่นเหมือนชิงดีชิงเด่นกับโรนัลโดนะก็คงจะต้องไปปรับความเข้าใจกันนะครับว่าต้องช่วยกันอะไรทำนองนั้นคราวนี้แกก็เลยเล่นดีและพยายามจะช่วยกันแต่ลูกที่แกผ่านให้โดยิงเนี่ยก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับก็ทำให้ตีเสมอได้นะครับท่านฟังครับก็แต่จริงๆแล้วตอนที่โรนัลโดยิงเสมอได้ก็ใจหายนะใจหายเหมือนกันเพราะต้องมาดู VAR กันอีกนะดูว่าทางด้านของเมสันกรีนวูดแฮนด์บอลหรือเปล่าโอ้โหผู้ตัดสินแกดูตั้ง2นาทีเล่นเอากองเชียร์แมนยูนะครับใจระทึกไปเหมือนกันว่าเอ๊ะเดี๋ยวเกิดปรับเปลี่ยนขึ้นมาแล้วยุ่งปรากฏว่าดูแล้ว confirm ครับก็เลยแปลว่าได้ประตูนั้นมานะครับและณนาทีนี้ท่านผู้ฟังที่เคารพครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนั้นเนี่ยเขายิงประตูในนามของปีศาจแดงนะบวกกับการเล่นของเขาตั้งแต่ที่มาเล่นในยุคก่อนนั้นด้วยจนถึงครั้งนี้ด้วยเนี่ยนะ303 ครั้งเขามาเล่นให้แมนยูรวมไปแล้ว303 ครั้งยิงได้ทั้งหมด127 ประตูครับอีก2ประตูเมื่อคืนนี้ทำให้กลายเป็น127จาก125ก็เป็น127ที่เขายิงได้ในนามของ แมนยูครับท่านผู้ฟังและก็ปรากฏว่าเชื่อเฉือนใครไหมครับเชื่อเฉือนสถิติเก่าที่ชายคนหนึ่งทำไว้นะครับชายคนนั้นเนี่ยเล่น366 ครั้งให้แมนยูยิง126ตอนแรกเนี่ยนำสูงสุดอยู่นะ126ก่อนที่จะลงเล่นเนี่ยชายคนนั้นยิงไว้126แล้วก็โรนัลโดยิง125ไงแต่โรนัลโดก็มายิง2ลูกก็กลายเป็น126เท่ากันแล้วก็127แซงไป1ประตูและแซงชายคนนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยและชายคนนั้นก็คือ โอเล่กุนนาโซชาครับอดีตศูนย์หน้าของแมนยูนี่แหละนะครับเป็นคนที่ทำสถิติยิงสูงสุดไว้นะครับ125 ประตูจากการเล่น366 ครั้ง126 ประตูประทานโทษ126 ประตูจากการเล่น366 ครั้งและบัดนี้ครับก็โดนคนที่เขาต้องพึ่งพาอย่างมากอย่างที่ผู้สื่อข่าวแซวว่า โรนัลโดเนี่ยจะเป็นที่พึ่งของโซชาต่อไปเนี่ยนะก็ปรากฏว่าโรนัลโดก็มายิง ทำลายสถิติแล้วเป็น127ประตูซึ่งเข้าใจว่าโซชาแกก็คงจะดีใจโดเอ๋ยยิงไปเถอะแซงฉันไปเถอะนะฮะเพราะแกแซงฉันได้เท่าไหร่ก็แปลว่าโอกาสที่ฉันจะได้เป็นโค้ชเป็นกุนซือเป็นผู้จัดการต่อไปนานๆก็จะมีมากเท่านั้นนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกอันหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังแต่ว่าไหนๆเราก็พูดถึงเขาเยอะแล้วเนี่ย ต้องคุยกันยาวหน่อยแล้วมั้งดูสัมภาษณ์หน่อยก็ดูว่าโซชาเขาพูดว่าอย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ฟัง โซชาก็บอกว่านั่นมันเป็นเกมที่สูสีมากนะครับผลจะออกได้ทั้งสองทาง2ประตูที่เขาได้ไปค่อนข้างจะผมยังไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับโดยเฉพาะลูกแรกผมคิดว่าน่าจะออฟไซด์นะฮะและเขาก็รบกวนเดอะเคอาร์หรือรบกวนประตูของเราด้วยนะครับสำหรับโรนัลโดเขาทำได้อย่างเหลือเชื่อเช่นเคย จะมีใครที่สามารถพลิกโอกาสที่เราตามหลังได้แบบนี้ผมยกเครดิตให้เขาเลยนะฮะแล้วก็พูดต่อนะครับบอกว่านี่แหละฟุตบอลผมคิดว่าคงไม่มีใครตั้งปัญหาถามหรือสงสัยในตัวผู้เล่นเหล่านี้อีกแล้วเพราะเขาทุ่มเทให้ทุกอย่างสู้แบบไม่ถอยเราต้องการการเปลี่ยนแปลงซึ่งพวกเขาก็ทำได้นะครับ แล้วก็ อย่าพูดอีกฮะประตูที่เราได้แต่ละประตูเป็นประตูของทีมและเป็นการทำประตูแบบทีมครับเราช่วยกันปั้นมีการช่วยกันส่งบางครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งก่อนจะทันโวประตูก็ถือว่าเป็นประตูคุณภาพครับก็ถือว่านี่แหละครับเป็นคำกล่าวของโอเลซุนชาแล้วก็สรุปว่าไม่มีใครอยากจะเสียประตูหรอกผมยังคิดว่านะครับลูกที่เราเสียไปใน1ลูกคือออฟไซด์แน่ๆนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อเราตีเสมอได้ก็ถือว่าโอเคบรรยากาศโดยรวมโอเคนะครับเป็นการเล่นที่ค่อนสนุกมากในวันนี้ก็เป็นบทสรุปจากโซชาครับท่านผู้ฟังก็
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสนทนากับจ่าแฉ่งแบบไม่สดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook และ YouTube แค่เพียงพิมพ์คำว่า Zoomzogzag ฝากด้วยนะครับ